เป็นสั้น เป็นชั้นเลยจ้ะออกคือจะเงินในบักพริกนี่
หมด
บานใหญ่ดอกนึง อื้อหือยังกรอบ
ดังอึอึอะเนาะใหญ่หลาย
สิหักย้อนยาเนี่ย สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีครับ
พ่อเห็ดเลยเห็ดว่ามาเบิ่งใกล้ๆมาเนี่ย ดอกแรกไหม ดอกเห็ดระโงกขาวดอกแรก อันนี้เก็บมานำทางนี่ เก็บมานำทาง มื้อนี้มานำกันสามช่องคือเก่าเด้อจ้าที่ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ สามช่องนำกัน นี่อะไรตัวเอง
ถากบ่
ไม่ใช่ขี้กระตือ พอดพอกำปั่น ปาดทุสามดอกโลเนาะ
ครับ
<laughs> พวกจุ่มนี่ ยังออกเป็นกล่องอยู่จังสิ หมูคนบานที่หมดข้างล่างเนาะ เขาคือออกดีเลยเป็นสุดเลย บ่เห็นเด้นี่เมื่อวานนี่ ก็เลยได้บาน บานไม่ไหม้เลยล่ะ แม่ โอ้ยขามัน ไปแกงนี่แหละพี่น้อง ไปแกง โอ้ยแน่นดีค่ะอีสองเอาไปแกงแล้วเนาะ
ครับ
แกงกันหนึ่งลาดบักนาว
มือนี้งัดไข่ครับ นี่ พอไข่เด้มือนี้ พุ่นสาวันอยู่เทิงพุ่นเด้อ วรรณภาเดี๋ยวเอาเห็ดก่อน อุ้ยไข่นี่ โตดโปดเนาะพี่ พี่ เจ้ากระเบื้องดูพุ่นน่ะไข่นี่ พุ่น เห็นบ่ พุ่นน่ะ
ระโงกเหลือง
ละโงกส้มครับมื้อนี้ สีส้มๆ วรรณภาอยู่เทิง โอ้ ดอกใหญ่เนาะ สามดอกครับ แล้วอีกสอง งัดแล้วก็งัด งัดแล้วก็งัด นี่ นี่
มันบ่ถืกแดดเนาะ นี่เน่า
ครับ
สี่ดอกเนี่ย จะได้จักดอก เน่าแล้วเนี่ย อันนี้เน่าแล้วพี่น้อง ปล่อยเป็นเชื้อต่อไปละ พี่ไข่มังกร
โอ่งมังกรบ่
สองไข่พุ่นเด้อ เรียงกันขึ้นไป นะ ปาด มาหาหากเลิกแท้ เห็ดเอียง อยู่บักเลิกหนึ่งเนี่ย
ครับ
พี่ไข่หนึ่ง พี่ไข่
ฟ้าขึ้นมากับพ่อหม่องนี้เลยบ่ สีเหลือง
เอาไข่ก่อน
ข้ามมาฝั่งนี้
เห็นแต่ดอก
ครับ
ย่างมาเพิ่นเหยียบไข่ สวยเนาะ
ครับ
ห้าดอก ดอกหนึ่งอยู่ผู้เดียว เอาสี่ดอกก่อน
พี่น้องดอกนี้เนาะ
จ้ะ ดอกเหลืองสวยมากเลย
เนาะ แต่พี่เลย
โอ้ ข่อยก็สิมื่นเนาะ ตั้งหลักก่อน
เปิดให้หน่อยสิ อยากเห็นขา
นะคะ สิหักย้อนหญ้านี่แหละ นั่นเห็นบ่ สวยจัง นะ เอาดอกนี้ก่อน หกกับไข่เห็นบ่
ครับ เอาบาดนี้
ไม่มีไข่ อันนี้ไม่มีเพื่อน อยู่เลิกเด้อมื้อนี่ หมู่บ้านกับสั้นมื้อนี่เพิ่นมาอยู่เลิกอีก เห็นอีหยังล่ะ เธอเห็นอะไร เดี๋ยว
เห็นเห็ดสิ
ขามันอยู่ไส
นี่ จิ้มเลย งัดขึ้นไปเลย
ถืกขี้หินแตกเครื่องซ้ำอีกสอง สาม พี่ไข่ <laughs> เลียนดีแท้ๆ เห็ดระโงกแล่น กำลังมุดหัวออกจากดิน เอาสิล่ะ
เลย
ไข่ เออ พุ้นน่ะ แย่อันนั้นออกอยู่ ข้างล่างขาวข้างล่างอยู่ก็สิเกิดอีกอยู่ดอก เดินมาไม่ไกลก็เจออีกแล้ว มื้อนี้แห้ง ฝนมันมาพอรินๆ ฝนไม่แรง โอ้โห ออกเป็นสั้นเพราะมันแตงเอาแท้
พุ่น มาพ้อดอกใหญ่
ดอกใหญ่มันก็มาอยู่สิวะ
เอามา บัดทีนี้เจ้า เตรียมความพร้อมหรือยัง พุ่นนะ จักดอกทั้งหมดเจ้า
มีสี่ห้าดอก บานดอกหนึ่ง
ครับ
บานใหญ่ดอกหนึ่ง โอ้โห อื้อหือ ยังกรอบ
ดัง อึอะเนาะ ใหญ่หลาย
ถึงมันกะสั่นนำเนาะ ดินกะสไลด์เนาะ ยาวไปฮอดกะต่าอยู่เนาะ
ครับ
สองดอกนี่มันก็แกงได้เลยเด้ อิ่มได้เฮานี่สองคน หมู่นี่นะ
แม่น
โอ้ ดอกนึงมันบาน อีกดอกเดียวให้ได้เด้อ
ได้เลย
ไข่หนึ่งกับบานหนึ่ง เอาไปแกง
ไข่นี่โตดโบดอยู่ เอ้า พุ้นนะ ขายาวเลยว่ะ นี่ ตุ้มๆ ขาวๆ นี่ครับ อุ้ย ของแท้ ของแท้ นี่ เต็มตายามออกเลยแหละ ไข่ด้วย มีไข่ด้วย สิกลิ้งลงคลองซะเนาะ โอ้ย สองจูม ไปเอานำกัน เฮ้ย ดันดินขึ้นมาเลย นี่ เห็นไหม สายตานำวรรณภา
มันอยู่เป็นหมู่เลยไว้สอง
ครับ
มันไปอยู่ข้างคลองเนาะ
แม่น
โอ้ย ขี้ดินเหนียวเนาะ
แม่น
มื้อนี้คือมียุง เอาไอ้สองแมงกินตัวนี้เนาะ ลึกอยู่นี่นะ เห็ดทางนี่ ส่ำนี้ละ ว้าย ขี้ดินออกจึงเอาง่าย เปเล็ดเป็ด
ดันหินออกเนาะ
ไปเอาขึ้น ออกเป็นคู่เลย เลิกเลยนี่จังสิ
ให้ได้สอง งัดให้ได้สอง
เอ้ย ยังบักเลิกเลย เอ้ย ดินเหนียว ทั้งหิน <laughs> ห่วงสิสว
ออกล้อเจ้าเนาะ
เนี่ย
พุ้นน่ะ
อยู่ใกล้หม่องจอดรถเนาะ
ครับ
คนข้ามบ่
เพิ่นก็สิไปหาทางในพุ้นล่ะติ
หาทางใน
แม่น
หม่องใกล้มันก็เลยเหลือเนาะ
แม่น หลายตี้เนาะ
เจออะไรอยู่นี่ โอ้ย เนี่ย ว่ามันถ้วยโอลิมปิกพุ้นเด้นี่
ถ้วยทองโอลิมปิก ใช่ คือ
ถ้วยรางวัลพุ้นเด้นี่
แม่น
พุ้น หมู่เพิ่นน่ะ เพิ่น
ได้รางวัลใหญ่มื้อนี้
สิได้ออกเมือละ ใกล้ฮอดรถละ หาหมู่ก่อน บ่แม่นหมู่ถ่าละบุ
โอ้ ดันดินออกมาเลย
พุ้นนะ พุ้นนะ จังสิได้เห็นดอก ยังมีใครขึ้นมาอีกอยู่ นะพี่น้อง เป็นสั้น เป็นชั้นเลยจ้ะ ดูนี่ เก็บแล้วนะ แดดดอยสอง ฮ้อนล่ะพี่น้อง เห็ดยังสิขึ้นคักบัดนี้ เมื่อวานนี่ครึ้มเนาะ ไอ้สองเนาะ
แม่น
กระตา วรรณภาเด้ ออกเลย งามคัก จุ่มนี่จักดอกบ่ สี่ห้าหกดอก อันนี้บ่ทันได้โผล่ดินอยู่ดอกนี่ก็บานละ ใหญ่ลงไปพุ่นเนาะ
อึ๊บ โอ้ เสียดาย เอ้า
อ๋อ อันหมู่นี่ ใกล้ถนน บัดสุดท้าย ใกล้ทางออกเนาะ
ครับ
เดี๋ยวก็สิออกไปหาหมู่ก่อน หมู่กลับมาไปพู้นจ้ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้วรรณภาพาลุยคือเก่าเด้อจ้าพี่น้อง ฝากติดตามด้วย มื้อนี้เฮาลาไปก่อนเนาะ อีสองเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
มื้อหน้าพ้อกันใหม่เนาะ
เนาะ
ไป ไป ครับผม เต็มตาคือเก่า
ก็นั่งดีบ่ได้ดอก โง่ย
สิโง่ยว่าซั่น